พรบมาตรฐานทางจริยธรรม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำนิยาม หน่วยงานของรัฐ หมายถึง หนึ่ง กระทรวง ทบวง กรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรม สอง ราชการส่วนท้องถิ่น สาม รัฐวิสาหกิจ สี่ องค์การมหาชน ห้า หน่วยงานอื่นของรัฐในฝ่ายบริหาร แต่ไม่รวมถึงหน่วยงานธุรการของรัฐสภา องค์กรอิสระ ศาล องค์กรอัยการ ต่อไปเจ้าหน้าที่ของรัฐ หมายถึง หนึ่ง ข้าราชการ สอง พนักงาน สาม ลูกจ้าง สี่ ผู้ปฏิบัติงานอื่นในหน่วยงานของรัฐ ต่อไปองค์กรกลางบริหารงานบุคคลหมายถึง คณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ตัวย่อกพร สอง คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา สาม คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ คณะกรรมการข้าราชการตำรวจ รวมทั้งคณะกรรมการกลางบริหารงานบุคคลของเจ้าหน้าที่ของรัฐในฝ่ายบริหาร คณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ต่อไปกรรมการหมายถึง กรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม และต่อไปมีผู้รักษาการ ต่อไปในหมวดที่หนึ่ง มาตรฐานทางจริยธรรม และประมวลจริยธรรม มาตรฐานทางจริยธรรมคือ หลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐประกอบไปด้วย หนึ่ง ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี และรับผิดชอบต่อหน้าที่ สาม กล้าตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม สี่ คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน และมีจิตสาธารณะ ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ ต่อไปให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคลของหน่วยงานของรัฐเนี่ยมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ จัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ในความรับผิดชอบ หากไม่มีองค์กรกลางบริหารงานบุคคลที่รับผิดชอบ ให้องค์กรต่อไปนี้เป็นผู้ทำประมวลจริยธรรม คือ หนึ่ง คณะรัฐมนตรีสำหรับข้าราชการการเมือง สอง สภากลาโหมสำหรับข้าราชการทหารและข้าราชการพลเรือนกลาโหม สาม สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจสำหรับผู้บริหารและพนักงานรัฐวิสาหกิจ สี่ คณะกรรมการพัฒนาและส่งเสริมองค์การมหาชนสำหรับผู้บริหารเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานขององค์การมหาชน กรณีที่มีปัญหาว่าองค์กรใดเป็นผู้จัดทำประมวลจริยธรรม ให้กมจ.เป็นผู้มีอำนาจวินิจฉัย การจัดทำประมวลจริยธรรมและข้อกำหนดจริยธรรมให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กมจ.กำหนด ต่อไปค่ะในหมวดที่สอง คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม กมจ.มี สิบสาม คน ประธาน หนึ่ง คน นายกหรือรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นคนมอบหมาย ต่อไปรองประธาน หนึ่ง คน ผู้แทนคณะกรรมการ ข้าราชการพลเรือนที่ได้รับมอบหมาย และกรรมการโดยโดยตำแหน่งอีก หก คน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา สอง คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม คณะกรรมการข้าราชการตำรวจ สี่ คณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ห้า สภากลาโหม และ หก เลขาธิการกพ.เป็นกรรมการและเลขานุการ แต่งตั้งข้าราชการในสำนักกพ.เป็นผู้ช่วยเลขานุการ ต่อไปกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีไม่เกิน ห้า คน นายกรัฐมนตรีแต่งตั้ง โดยให้ผู้มีความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ในด้านดังต่อไปนี้ สี่ ด้าน คือ หนึ่ง ด้านการส่งเสริมจริยธรรม สอง ด้านกฎหมาย สาม ด้านการบริหารงานบุคคล และ สี่ ด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยคุณสมบัติก็คือ หนึ่ง อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ปี สอง ก็จะมีวาระ สาม ปี ไม่เกิน สอง วาระติดต่อกัน ต่อไป กมจ.กมจ.มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสนอแนะและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับนโยบายและยุทธศาสตร์ด้านมาตรฐานทางจริยธรรม สอง กำหนดแนวทางหรือมาตรการในการขับเคลื่อนนโยบาย สาม กำหนดแนวทางแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ สี่ กำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินการตามมาตรฐานทางจริยธรรม ห้า ตรวจสอบรายงานประจำปีเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และ หก ตีความวินิจฉัยปัญหาที่เกิดจากการบังคับใช้ในพรบนี้ ต่อไปกมจ.มีอำนาจกำหนดหลักเกณฑ์เป็นระเบียบเป็นคู่มือ และกมจ.มีหน้าที่หน้าที่คือให้คำแนะนำแก่องค์กรกลางบริหารงานบุคคล การจัดทำประมวลจริยธรรมขององค์กรกลางบริหารงานบุคคล หรือจัดทำข้อกำหนดจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐแห่งใด ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย เขาจะให้กมจ.แจ้งให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคล หรือแจ้งหน่วยงานของรัฐแห่งนั้น เพื่อดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้อง กมจ.เนี่ยจัดให้มีการทบทวนมาตรฐานทางจริยธรรมทุก ห้า ปี การประชุมกมจ.เนี่ยต้องมีกรรมการมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนกรรมการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ในการประชุมกมจ.เนี่ยประธานกรรมการไม่มาหรือไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้เราก็จะให้รองประธานกรรมการปฏิบัติหน้าที่แทน แต่หากไม่มีรองประธานกรรมการหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ก็จะให้ที่ประชุมเลือกกรรมการคนหนึ่งเป็นประธานในที่ประชุม ส่วนการวินิจฉัยชี้ขาดในที่ประชุมก็จะถือเสียงข้างมาก ต่อไปหมวดที่สาม การรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อประโยชน์ในการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กำหนดให้ผู้มีผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาจริยธรรมประจำหน่วยงานของรัฐ สอง ดำเนินกิจกรรมการส่งเสริม การสนับสนุน ให้ความรู้ ฝึกอบรม และพัฒนาเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานของรัฐ สาม ทุกสิ้นปีงบประมาณให้จัดทำรายงานประจำปีตามหลักเกณฑ์ที่กมจ.กำหนด เพื่อเสนอต่อกมจ.ต่อไปให้องค์กรกลางบริหารงานบุคคลแต่ละประเภทมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ กำกับดูแลการดำเนินกระบวนการรักษาจริยธรรม และการประเมินผลการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม